น้องอู่ถงใครไม่ทัน กิจกรรมย้อนกลับมาให้เรามีโอกาสหาน้องอู่ถงสุดน่ารักกันอีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมนี้มีอะไรกันบ้างครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ตอนนี้ช่วงจีนเนี่ยมีกิจกรรมให้เราเล่นฟรีๆรับของฟรีๆเยอะมากครับ เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าตั้งแต่ฉลองครบรอบ 1,000 วันมาเนี่ย มีตัวละครกายแท้ลืมถึงของต่างๆเนี่ยวนกลับมาให้เราเนี่ยมีโอกาสหากันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทางด้านของวิธีการเล่นวิธีการหาเนี่ยมันก็เหมือนเดิมเลยนะ เหมือนกับในส่วนของที่เป็นกิจกรรมรอบที่แล้วของตัว6ปีกแล้วกระบี่นะครับที่เป็นกายแท้เนาะก็เป็น quest ประจำวันต่างๆนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เพชรซื้อรอบในการตีหรือว่าซื้อไส้กรอกเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันใช้จำนวนรอบที่เยอะในการทำแต้มนะครับกว่าจะทำแต้มได้หมดเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ360เนี่ยได้ไส้กรอก300นะครับ720นะครับเราก็จะได้รับน้องถังอูถง50 เศษนะครับ1,200 ได้รับถังอูถง100 ถ้าใครมีแล้วได้เศษไปเลย20 เศษนะครับ1,450 แต้มนะครับก็จะเป็นกระดูกขาซ้ายถังอูถงหรือว่าแขนขวาถังอูถงนะครับใครที่ขาดชิ้นไหนสามารถมาเลือกได้นะครับหรือถ้าใครมีครบแล้วก็เลือกกระดูก SP สาย3เนี่ยเป็นเซตพิเศษต่างๆเอาไป ทำเซตที่เราต้องการได้เลยนะครับ 1,700 แต้มเนี่ยเป็นเศษ150 หรือว่าเศษ30 ที่เป็นเศษทองนะครับ 1,900 แต้มได้ตั๋ว10 ใบนะครับ 2,200 แต้มเนี่ย250 เศษเลยนะครับหรือว่าจะเป็น50 เศษทองเลยนะใครที่ปั้นดาวน้องไม่ทันเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะมีโอกาสได้มาหาหรือว่าอย่างน้อยๆในกิจเนี้ยได้เศษทองเนี้ยเยอะมากนะใครที่จะรอปั้นพวกตัวละคร SP บวก SP หรือว่า SSR บวกก็สามารถทำได้นะครับ 2,500 นะครับก็จะเป็นทางด้านของ กระดูกอกนะครับกระดูกอกนี้ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดเนี่ยน่าจะต้องทำตัวละคร5ดาวแดงถึงจะได้มาใครพลาดส่วนนี้ไปเพียแบบเอ้ยผมมี4ชิ้น5ชิ้นแล้วครับขาดชิ้นนี้ชิ้นเดียวทำ5ดาวแดงไม่ทันชิ้นนี้ได้แน่นอนนะครับหลายๆคนเห็นหลายๆคนเนี่ยได้มีทุกชิ้นยกเว้นส่วนอกเพราะว่าทำ5ดาวแดงไม่ทัน มีโอกาสกลับมาได้นะครับวันนี้ก็เป็นสกู๊ปสั้นๆเกี่ยวกับข่าวของตัวกิจกรรมนะครับ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนี้อาจารย์ควบไปเลยเนาะเพราะว่ามันมีกิจกรรมเข้ามาร่วมด้วยแต่ว่ามันไม่ได้มาตรงกันนะมันมาเหลื่อมๆกันนะครับเป็นกิจกรรมเก็บ ทางด้านของป้ายเนาะป้ายนี้เนี่ยเราสามารถเก็บเพื่อเอามาซื้อของได้ครับก็จะเป็นตัวละครที่ ลุ้นตัวละคร SSR หรือว่าจะเป็นกระดูก อะไรนะก้างปลานะครับ กระดูกอันนี้ก็ดีนะ6ดาวเลยนะอันนี้500คุ้มมากเลยนะครับเนี่ยมีของรางวัลให้เราประมาณนี้ได้เลยแล้วก็มีกระดูกที่เราสามารถเลือกได้นารีมังกรขาวถังห้าวเลยครับแต่ว่าเราต้องใช้ประมาณ900เหรียญเลยอะเพราะว่าต้องปลด300แล้วก็ซื้อ600นะครับ หรือจะเป็น skin แต่ว่า skin ก็ไม่ค่อยจำเป็นหรอกครับก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมสั้นๆที่เข้ามาในช่วงจีนของตอนนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมเนี่ยคงไม่ถูกใจน้อยไปกว่าถังอูถงหรอกเนาะเพราะว่าน้องเอากระดูกกับตัวเศษตัวละครมาแจกให้เราเลยนะครับถือว่าดีมากอาจจะต้องมีเพชรในการซื้อไส้กรอกหรือว่าสำรองในการซื้อรอบในการตีเผื่อเอาไว้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้รอบเยอะเวลามี7วันเนี่ยแต่ว่ามันต้องการใช้แบบด่านตีด่านวงแหวนประมาณสัก128รอบอะแต่บางทีวันหนึ่งเราตีไม่ถึงหรอกเราตีวันหนึ่งสักประมาณ20 7วันอาจจะไม่ถึงบางคนนะครับก็สามารถใช้ไส้กรอกเสริมๆเพิ่มเติมขึ้นไปได้นะก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจช่องจารแจ็ค WineNight Gamer ด้วยชอบอะไรแบบไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถึกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ นอกจาก phase ที่ 1 แล้วเนี่ยยังมี phase ที่ 2สำหรับน้องถังอูถงด้วยนะครับใน phase นี้เนี่ย quest มันก็เป็น quest ประจำวันทั่วไปเหมือนที่เราทำเมื่อกี้แหละนะครับก็ขึ้นอยู่กับการมีเพชรกับไส้กรอกสำรองเอาไว้เพราะมันต้องใช้เยอะมากๆในการลง quest นะครับนี่มันจะมี quest ที่ต้องใช้ ใช้เรี่ยวใช้แรงลงมันเยอะนะครับเรื่องของรางวัลนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นไส้กรอก300นะครับอันที่2เนี่ยก็จะเป็น ทางหน้าของจิตน้องถังอูถงหรือจะเลือกเป็นเศษตัวละครก็ได้หรือเป็นจิตใครก็ได้ครับสายค้อนนะครับนี่มันจะสุ่มให้เรานะครับ แล้วก็กล่องที่3นะครับจะเป็นทางด้านของจิตถังอูถง5จิตเลยโหให้เยอะมากแล้วก็เศษ10อันนะครับ อันที่4เนี่ย1,450แต้มนะครับเป็นกระดูกส่วนแขนฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็1,700แต้มเนี่ยเป็นจิตอีก8นะครับหรือเลือกเป็นเศษทองก็ได้ 1,900 แต้มเป็นกระดูกส่วนหัวนะครับว้าว ก็ให้กลับมาอีก1ครั้งตามคำร้องเรียนนะครับ220นะครับเป็นกระดูกส่วนขาข้างขวานะครับก็น่าจะครบแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้ครับสุดท้ายเป็นเศษ50เศษที่เป็นหินนะครับน่าจะครบแล้วสำหรับที่เป็นส่วนของ ทางด้านเขาเรียกว่าอะไรนะทางด้านของน้องถังอูถงน่าจะมาครบ6ชิ้นนะครับก็ถือว่าใครขาดชิ้นไหนมาหาจาก quest ฟรีๆได้นะแต่ว่าก็ต้องทำ กิจกรรมเยอะหน่อยนะครับใช้เพชรลงซื้อโควต้าลงทุกอย่างให้แบบ limit ทุกวันทุกวันนะครับมันจะช่วยให้ทำแต้มได้นะครับถึงนะจ๊ะ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับกิจน้องถังอูถงนะครับการกลับมาของน้องเนี่ยมาพร้อมกระดูกให้น้องทุกชิ้นเลยนะก็ถือว่าเป็นกิจฟรีๆดีๆให้กับผู้เล่นได้เล่นกันนะครับอันนี้จะเล่นแบบฟรี 100% ไม่ได้ซื้อรอบโควต้าเพิ่มนะก็คือเล่นแบบชิลๆสบายๆสไตล์เซิร์ฟจีนที่จะเล่นแบบชิลๆของจารอยู่เองนะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้เหมือนกันฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ